ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆ ฝึกให้นักศึกษาเนี่ยได้ ใช้ สมการ เอาสมการมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เรามาดูนะคะ โจทย์บอกว่า ตัวอย่างที่สอง ค้อนมวล สอง กิโลกรัม มีความเร็ว สิบสอง เมตรต่อวินาที กระทบตะปู เป็นเวลา ศูนย์จุด ศูนย์สี่ วินาทีแล้วหยุดนะคะ จงหาแรงที่กระทำต่อตะปูนะคะะเรามาเริ่มเลยนะคะ เรื่องนี้ค้อนมีมวล ฉะนั้นเราก็ให้เป็นตัว M มีความเร็ว ความเร็วคือตัว V กระทบตะปูเป็นเวลา อันนี้ก็เดลต้า t คือ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ วินาที แล้วหยุดแสดงว่าอันนี้ก็ V ดังนั้นอันนี้ก็เป็น วี หนึ่ง อันนี้เป็น V วี สอง ถูกไหมคะ จงหาแรงที่กระทำต่อตะปู แสดงว่าหา F เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเห็นว่าเออโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง โจทย์กำหนดกำหนด มวล สอง กิโลกรัม ความเร็ว วี หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง เมตรต่อวินาที กำหนดเวลาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาที กำหนด วี สอง เท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาที ถามหาอะไรคะ F เป็นเท่าไหร่ อ่า อันนี้คือ สิ่งที่เราสนใจ ถูกไหมคะ อ่า ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราก็กลับไปดูเรื่องโมเมนตัมว่าเฮ้ย โมเมนตัมนี่ คืออะไร อย่าลืมนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรง การเคลื่อนที่ของนิวตัน อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูความสัมพันธ์ อ่ะ M A คืออะไร คือเดลต้า V ส่วนเดลต้า T ค่ะละ ต้องพยายามแปลงนะคะพอเห็น F เราเราไม่มีตัว A เราก็ทำหาตัว A ให้มันได้ เพราะฉะนั้นก็เป็น M เดลต้า V ก็คือผลต่างของความเร็วตัวที่สองลบด้วยตัวที่หนึ่ง หารด้วยเดลต้า T คือเวลาค่ะ ดังนั้นเราแทนค่าเลยค่ะ M เป็น สอง V สอง เป็นศูนย์ลบ สิบสอง หารด้วยเดลต้า T คือ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะได้ลบ ยี่สิบสี่ หาร ศูนย์จุดศูนย์สี่ หรือเท่ากับลบ ยี่สิบสี่ หารด้วย สี่ ส่วน หนึ่งร้อย หรือนักศึกษาจะได้เป็น ลบ ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อย ส่วน สี่ นั่นเอง ดังนั้นคำตอบเราได้ลบ หกร้อย นิวตันนะคะ อ่า นั่นก็คือมีแรงต้านนะคะ เป็นลบ หกร้อย นิวตัน เห็นไหมคะ ข้อนี้เนี่ย ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ อ่า สิ่งแรกนะคะ นักศึกษาจะต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดอะไร และโจทย์ให้หาอะไร จากนั้นก็เริ่มลุยสมการกันเลยนะคะ นั่นก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แล้ว เราก็เห็นว่าเราแทนค่า m ได้ แต่เราไม่ทราบตัว a เราก็ต้องพยายามทำให้ตัว a เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปก็คือ ไปเห็นตัวที่เราไปสู่ตัวที่มีหรือโจทย์กำหนดมา นั่นคือเราพบความสัมพันธ์ของ a คือ delta v ส่วน delta t นะคะ ดังนั้นพอนักศึกษาได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ นักศึกษาก็จะ แทนค่าถูกไหมคะ นั่นคือ เอ็ม วี สองลบ เอ็ม วี หนึ่ง หารด้วย delta t แล้วก็แทนค่าแล้วก็คำนวณนะคะ ได้คำตอบมาเลย เห็นไหมคะว่าข้อนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเรามาดูตัวอย่างที่สาม คล้ายกันนะคะ เป็นการปล่อยวัตถุตกอย่างอิสระที่ความสูง h เท่ากับ ห้าสิบ เมตรนะคะ ก็คือมีปั้นจั่นตอกเสาเข็ม ถูกปล่อยให้ตกอย่างอิสระ สมมติว่าอันนี้เป็นเสาเข็มนะคะ ใครที่เรียนโยธานะคะ ก็จะ รู้จักดี เห็นไหมคะ นี่ก็ปั้นจั่น ค่ะ ตอกเสาเข็มก็ปล่อยให้ตกลงมา ค่ะ มันอยู่สูงเนี่ย ห้าสิบ เมตรนะคะ ห่างกัน ห้าสิบ เมตร หากมวลปั้นจั่นเป็น สองร้อย กิโลกรัมว่าลูกนะคะ ค่ะ ความเร็วกระทบเสาเข็มเนี่ย ปัง วี สอง เท่ากับ เท่าไหร่ เห็นไหมคะ เพราะว่าพอปล่อยอิสระ แสดงว่า วี หนึ่ง จะต้องเป็น ศูนย์ เมตรต่อวินาที เห็นไหมคะ โมเมนตัมขณะกระทบเสาเข็ม เป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องการหา คราวนี้เราก็ต้องใช้ความรู้เรื่องงานพลังงาน เราบอกว่านะคะ งาน เท่ากับ ผลต่างของ พลังงานจลน์ ทฤษฎีนี้ก็คือทฤษฎี work kinetic energy theorem นะคะอ่ะทฤษฎีนี้ เพราะฉะนั้นงานงานก็คือ F dot S อี เค ก็เศษหนึ่งส่วนสอง M V F กำลังสองลบเศษหนึ่งส่วนสอง M V I กำลังสอง F ในที่นี้คืออะไร ตัวนี้ซึ่งเท่ากับ W นะคะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น W dot S เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง M V F กำลังสองลบเศษหนึ่งส่วนสอง M V I กำลังสองนะคะ จากนั้นลองแทนค่าดูนะคะแทนค่าดู อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น m g dot h และคราวนี้นะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง m v f กำลังสองลบเศษหนึ่งส่วนสอง m v i กำลังสองเพราะฉะนั้นนะคะทุกพจน์มีตัว m ตัดถอนกันไปได้ นะคะเราก็เหลือ g คือ เก้าจุดแปด นะคะ h คือความสูงนะคะคือ ห้าสิบ ต่ำลงมาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น ลบ ห้าสิบ g นะ อ่ะที่เคลื่อนที่เป็น อ่ะเป็นลบนะคะอ่ะต่อมานะคะ เราก็บอกว่า อันนี้คือเศษหนึ่งส่วนสอง นะ v i เป็นศูนย์ นั้นก็เหลือเศษหนึ่งส่วนสอง m v f กำลังสองนะคะ m v f กำลังสองความเร็วลงมาข้างล่างก็ ติดลบถูกไหมคะอ่ะ m ก็ตัด m ไปก็เหลือเศษหนึ่งส่วนสอง v f กำลัง กำลังสองนะคะ v f กำลังสอง เพราะฉะนั้น ถ้าเราคิดถึง พลังงานนะคะฝั่งนี้ก็เป็นลบ เนื่องจากทิศนะคะการเคลื่อนที่ของความเร็ว ลงมา ข้างล่างนะคะดังนั้นตรงนี้ก็เลยได้เป็น เป็น เก้าจุดแปดคูณ ห้าสิบลบชนลบก็เป็น บวก นะคะบวก ก็ คูณก็เป็น เก้าจุดแปด คูณห้าสิบ ย้ายสองขึ้นไปคูณนะคะได้ วี เอฟ กำลังสอง เพราะฉะนั้น ก็เป็น หนึ่งร้อยคูณ เก้าจุดแปด หนึ่งร้อย คูณ เก้าจุดแปด เท่ากับ วี เอฟ กำลังสอง จะต่อตรงนี้นะคะ วี เอฟ ก็เลยเป็น square root หนึ่งร้อยคูณ เก้าจุดแปด ก็เป็น สิบ รูท เก้าจุดแปด ก็เป็น วี เอฟ นะคะ อันนี้ก็เป็นบวกลบคำตอบของเราต้องเอาเป็นลบนะคะ เมตรต่อวินาทีอันนี้คืออันที่หนึ่งต่อไปหาโมเมนตัม หาโมเมนตัม P เท่ากับ เอ็ม วี M M เป็นเท่าไหร่คะ M เป็นสองร้อยค่ะ สองร้อยนะคะ คูณลบสิบรูท เก้าจุดแปดก็กลายเป็นลบ สองพัน รูท เก้าจุดแปด กิโลกรัม เมตรต่อวินาที แค่นี้ค่ะ ตอบค่ะ อ่าซึ่งนักศึกษาจะเห็นว่า เฮ้ยมัน มันไม่ได้ยากอะไรนักหนานะคะเพียงแต่เรานึกถึง สิ่งที่เราเคยเรียนมานะคะอย่าลืมนะคะตอนนี้เราอยู่ทฤษฎีนี้นะคะ Work Kinetic Energy Theorem นะคะ อ่ะเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ไล่สมการ ลงมานะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอลบนิดนึงตรงนี้ สีมันไม่สวย เก้าจุดแปด นะคะ โอเคค่ะอ่ะ วันนี้เราได้ สองตัวอย่างตัวอย่างที่หนึ่งอ่ะในลักษณะเดียวกันนะคะแต่ใช้ทฤษฎีต่างกันนี่คือตัวอย่างที่ ตัวอย่างแรกนะคะเป็นตัวอย่างที่สองของเรื่องนี้ แล้วตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่สามนะคะคล้ายๆกันแต่ว่าใช้ความรู้ที่ต่างกันไปนะคะจากนั้นจึงขอให้นักศึกษาเนี่ยกลับไปทบทวนนะคะแล้วก็มาพบกันตอนเรียนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอจบ การบรรยายเพียงเท่านี้นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ